ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอาวันนี้มาดูงานที่แข่งน้ำต้อนที่ขุดไว้นะครับ กำลังสูบน้ำให้อยู่พุ่นนะ สองสามเครื่องสูบอยู่พุ่นโอ้ล่มแห้งขอโทษขออภัยด้วยท่านผู้ชมไว้ ครับบริเวณนี้ก็เป็นโน่นจานโอ้ พุ่นนะ เจ้าฮิตาชิฮิตาชิ สองร้อยเอา ที่โน่นจานก็ได้ถมมันนี่ถม ครับวันนี้มาดูงานแกงน้ำต้อนโน่นชิมะจอกนะ โน่นชิมะจอกคนนะโอ้ รถมันคืองามครับจวดจาดจวดจาดเอา แทรกเตอร์รุ่นนี้เตรียมทั้งพุ่นกับครึ่งขั้นจวดจาดจวดจาดเจ้าโคมาสุเอา คนละผู้แจกตัวนั่งสำบายฮูล่าเลย โน่นชิมะจอกผมประมาณ สองร้อยสี่ร้อยไร่คนนะจวดจาดจวดจาดเราก็ไปหาพระเยซูเอา ท่านผู้ชมผู้ใดสนใจอยากมาทำงานทำการเป็นจั่งใด แจ้งนำตอนนี่แล่นปานแล่นหลี่โอ้ท่านผู้ชมเว้ย จวดจาดจวดจาดขุดลงไปเอา มวนเป็นตะไน ครับ ก็มาดูแข่งน้ำต้อนที่ขุดปีที่แล้วนะครับเอาเจ้าแคท เจ้าแคท สามสองศูนย์เอาบนนะโอ้ยอีหลง อีหลงตาหวานเอาท่านผู้ชมไม่รอคิว แมคโครตักก็ท่านเพราะว่าทางมันแคบ เอาบริเวณนี้ครับที่ผมมาขุดโอ้ล่มขอตรวจขออภัยเด้อ ลมจวดจาดจวดจาดแคท ครับบริเวณนี้โอ้เจ้าแมคโครจังไรมาหลายเนี่ยเอา ให้ก็ตลาดนัดกับสิบล้อ ผู้ใดอยากได้สิบล้อดีๆงามๆมาซื้อเอาโลดเนี่ย เต็มตลาดอยู่เจ้าซันนี่เจ้า ฮิตาชิเจ้า ไดแน่พนโกวีโก้โคโมสุ มีหมดทุกยี่ห้อครับแมคโครใส่ดีบ่ดีมาเบิ่งเอาเด้ออยู่แกงน้ำตอนมา เจ้าแคทเกียรทางโอ้ยสิบล้อแล่นมวนปุ๊บไงปุ๊บครับท่านผู้ชมไปไกลที่แล้วแล้วเอา น้องลางใกล้ที่แล้วเพียงไว้ว่าก็ได้ขึ้นไปน้องเทิงมวน ไปแล้วมุน มวนปุ๊บ รถหลายให้ก็ตลาดนัด เนาะ เกิดแจ้งน้ำตอนเอา น้องนี่น้องมันประสังมาหามันประเหลี่ยมใครที่แล้วแล้วมาหากุดพวงเนาะครับเอา ผู้ใดมาเบิ่ง งานมหากาพย์ถ้าแล้วแล้วก็งามสวยงาม แจ้งน้ำตอนเฮา จังหวัดขอนแก่นโอ้ลมแล้ว